สวัสดีครับพบก,กับผมนะัทพงศ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกครับมาดูต้นข้าวนะครับกำลังเจริญเติบโตวสวยงามมากทีเดียวครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับว่าปีนี้ดูแลต้นข้าวของเราอย่างไรบ้างสวัสดีครับแนะนําตัวก่อนครับชื่อริงนะชื่อเพชรนครโพัิจานร์จ้ะชื่อเล่นชื่อเพชรนจะ้ะอ่าพี่เพชรนะพี่เพชรครับตรงนี้อยู่เขตตำบลอะไรครับตำบลบึงบัวอำเภอวชิระจังหวัดพิจิตรจ้ะอ่าวชิระพิจิตรนี่เองนาข้าวของพี่เพชรเนาะ ทั้งหมดกี่ไร่ครับ13ไร่จ้ะ13ไร่แล้วรอบนี้ปลูกข้าวพันอะไรครับพิษณุโลกสอจ้ะอืมพิษณุโลกสองนะครับตอนนี้ข้าวอายุเท่าไหร่แล้วครับสามอาทิตย์จ้ะสามอาทิตย์แล้วสวยไหมสวยอืมเพิ่งใส่ปุ๋ยไปเมื่อวานนี้เองอ๋อเพิ่งใส่ปุ๋ยเมื่อวานนี้เองแน่นอนครับต้องมีของดีใช้อะไรอยู่ใช้โฟทีอยู่จ้ะอ่าเอาโฟทีมาใช้ฉีดไปกี่ครั้งแล้วฉีดไปครั้งหนึ่งพร้อมกับยาคุมอืมพร้อมกับยาคุมเลยจ้ะดังนั้นถามเลยครับ เอาโฟทีมาผสมกับยาคุมเนี่ยฉีดไปแล้วมันเป็นยังไงข้าวก็ต้นต้นโตอย่างเงี้ยจากข้าวไม่โสมอืมจ้ะข้าวไม่โสมเนาะจ้ะอ่าก็ถือว่าเป็นข้อดีก็คือการเริ่มต้นครั้งที่หนึ่งสามารถเอาโฟทีผสมร่วมกับยาคุมยาดได้เลยจ้ะอ่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งการคุมแห้งเนาะอ่าข้าวไม่งานไม่เหลืองไม่งนอ่านะครับการจเจริญโตของข้าวถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากแบบนี้ดีจ้ะอืมนะครับ คิดว่าถ้าข้าวเขียวจเจริญเติบโตดีๆแบบนี้น่าจะได้ลดปุ๋ยไหมก็ใช้ไป5ลูกปกติใช้ไป6ลูกโอก็เริ่มลดปุ๋ยแล้วเนาะะลดปุ๋ยอ่านะครับแล้วเอาโฟทีมาใช้เนี่ยสิไร่เนี่ยนะครับกี่ไร่นะสิบสาไร่สิไร่เนาะหมดโฟทีไปเท่าไหรล่ละถึงซองเนี่ยซองเหลือเหลือ,ลอ,อยูเหลืออยู่ถังนะึง ใส่ไปแค่3มถังเนาะซองเนาะมันใส่ไสี่ถังไม่ใช่เหรออ๋อก็ยังเหลืออยู่อเหลืออีกถังนึงก็แสดงว่ากว่าจะเก็บเกี่ยวนี่ก็หมดแค่นิดหน่อยอ่านะครับก็ถือว่าได้ลดต้นทุนหรือยังใช่ลดเยอะแล้วข้อดีของการเอาโฟทีมมาฉีดพ่นเนี่ยความสมบูรณ์ความแข็งแรงของต้นข้าวเป็นไงครับก็ต้นใหญ่ดีต้นอวบต้นสวยมีรอบนี้ได้ใช้ใช้ก่อนพร้อมยาคุมนะ ถือว่าดีอยู่อโอเคองั้นเอาใจช่วยครับขอให้ได้ไดผลผลิตมากๆสาหรับแปลงนี้เนาะก็ะต้องฉีดบารุงไปเรื่อยๆพร้อมกับการใส่ปุ๋ยแต่แน่นอนลดปุ๋ยลดปุ๋ยะนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงครับของพี่เพชรเรานะครับอยู่ในเขตอำเภอวชิระจังหวัดพิจิตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะได้ข้าวสักเท่าไรพิศโลกสองครับวันนี้ผมนะัทวงศ์ทองกเกษตรทัศน์โลกขอบคุณพี่เพชรมากลาไปก่อนสวัสดีครับ